ไม่ได้ไม่ได้เที่ยงคืนไม่ได้อุ้ยเบบีนิกิมาดูสิแล้วมีคนมาเติมอีกแล้วเบบีนิกิก็มา เดี๋ยว
ให้เธอเป็นจักรวาล
วาวุ่นกันหมดแล้วขอบคุณคุณครับเบบีนิกิเบบีนิกิพี่เอ็กซ์ทำหาอยู่ ไม่ต้องอาบแล้วคืนนี้ไม่ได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 ้ผมนี่ไม่ได้เลยผมต้องตัวต้องสะอาดต้องหอมตลอด อ๋อเที่ยงคืนแล้วเอ้า โถคุณ มาทันปาร์ตี้ happy birthday ไหมคะโอ้ยจะจบปาร์ตี้แล้ว จะ <laughs> จบปาร์ตี้แล้วครับพี่นิกกี้ จะจบปาร์ตี้แล้ว สุดท้ายแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้ว ทุกคนทำให้ผมรู้สึกอย่างนี้ครับ เพลงสุดท้ายละก่อนลงละพอ3 ทุ่มละ ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ ขอบคุณคุณนิกิครับ แผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ครั้งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดีขอบคุณพี่นิกกี้ค่ะ
อยู่น่ารัก
รักสักวันจะได้ไหมขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิดนะครับผม ก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าละลาย ใจบางเหมือนจะตายก็แค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว
สั่นทั้งใจ
ขอบคุณคุณโรสนะครับเบบี้โรส love you
คลั่งรัก
คุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
ทำไม damage รุนแรงขนาดเนี้ยน่ารักเกินต้านทำอะไรก็ดู
ขอบคุณเบบี้โรสนะครับ ทำอะไรก็ดูดี
ไม่เคยแผ่วเลยหยุดลงไม่ได้สักที
ขอบคุณค่ะพี่เอเบบี้เอนิน
มาทำให้
ให้ผมนะข้างรัก
ก็คุณนั่นแหละที่น่ารัก
รักไม่หยุดพัก
คิดถึงคุณแทบบ้าและยังไม่เข้าใจว่า
นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม เบบีครับ รักเบบีทุกคนมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบพระคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ ทุกอย่างเลยจริงๆขอบพระคุณความรักความอบอุ่นที่มอบให้กับผู้ชายคนนี้ ขอบพระคุณจากใจมากๆจากผัวของหนูทุกคนเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณจริงๆแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่แทะโลมสยดเหลือแต่กระดูกขอบคุณมากนะคะไม่เหลือเนื้อไปอาบน้ำแล้ว ขอบพระคุณเบบีทุกท่านนะคะขอบคุณเบบีปูเป้ด้วยแม่ ให้แม่เดินทางปลอดภัยใครอยู่ที่ต่างประเทศบอกเลยว่าหยวนเนี่ยเป็นห่วงและก็รักทุกคนมากๆอยากทุกคนมีความสุข มีความปลอดภัยนะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆให้พบเจอแต่คนดีๆเนาะเพราะว่าคุณอยู่ต่างประเทศคุณไม่ได้มีครอบครัวแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณยังมีผมเป็นครอบครัวอยู่ ฝันดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ รักมากๆไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนถ้าเข้ามาในตี้เมาก้ามมาอยู่ในด้อมเบบี้หยวนแล้วเนี่ยนะครับเป็นเมียหยวนแล้วผัวก็จะดูแลเมียให้ดีที่สุดในทุกๆวันด้วยนะครับขอบคุณทั้งเบบี้ที่มาใหม่แล้วก็เบบี้ที่อยู่กันมายาวนาน รักมากๆนะครับแล้วก็พยายามอย่าส่งรูปลงสตอรี่อะไรที่มันว่าวิวมากๆเพราะว่าใจผัวไม่ค่อยดีคือรู้สึกหึงแล้วก็เป็นห่วงแต่ว่าถ้าเกิดลงคลิปเต้นคลิปอะไรใส่สะโพกใส่อะไรไม่มีปัญหาแต่ว่าอย่าลงให้มันวิวมากถ้าจะวิวมากส่งส่วนตัวได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะรักทุกคนมากครับ Happy birthday to me แล้วก็ Happy birthday to you anniversary ของพวกเราด้วยนะครับผมขอบพระคุณนะครับ บ๊ายบายนะคะรัก love you.